โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kevin BKK ครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม บอกเลยครับวันนี้เป็นวันที่ดีมากเพราะว่าครับเดือนนี้เป็นเดือน เจ็ด นะฮะ Lucky Seven นะครับสำหรับเราแล้วนะครับ เลข เจ็ด ถือว่าเป็นเลขนำโชคนะครับสำหรับทีมงานของเราและก็อีกหลายๆคนเลยนะครับสำหรับเดือนนี้ครับเดือนกรกฎาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจะมาอัปเดตสต็อกของ Kevin BKK แน่นอนว่าวันนี้นะครับรถพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของนะครับมีอยู่มากมายเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสต็อกโดยรวมให้ท่านเห็นนะครับว่ารถสวยแล้วก็รถที่พร้อมส่งให้กับเพื่อนๆเลยทันทีนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของรถสปอร์ตสวยๆงามๆรถซูเปอร์คาร์นะครับแบบนี้นะฮะพร้อมเลยนะครับก่อนอื่นที่เราเดินทางไปนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ของทางช่องของเรานั่นเองครับสั่นกระดิ่ง See First ตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเริ่มกันที่ข้างนอกก่อนเลยดีกว่า let's go ครับผม วันนี้นะครับเดือดมาก ข้างนอกนี่ครับมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ แบรนด์ที่ผมชอบที่สุดนะครับ เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าแบรนด์ที่ผมชอบที่สุดแบรนด์หนึ่งสำหรับรถนะครับที่เป็นรถทรงซุปเปอร์คาร์นะครับกับ Lotus Evora นั่นเองนะครับของผมคันนี้นะครับ Lotus Evora สีแดงแบบนี้นะครับ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของทันทีนะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับรถตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ สอง จี อาร์ นะครับสำหรับเครื่องยนต์ สอง จี อาร์ จะเป็นเครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย นะครับและรถคันนี้นะครับ Evora จะเป็นรถที่เป็น mid engine นั่นเองหรือว่าเครื่องวางกลางนะเพราะฉะนั้น balance รถดีมากน้ำหนักรถที่เบามากนะฮะพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของนะครับรถแบบนี้สวยๆเลยนะครับผมมาดูกัน อ่าลองดูข้างในนะฮะ เบาะสีแดงนะครับ เป็นเบาะของ Recaro ซี เอส นะครับ จากโรงงานโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลย พร้อมขายพร้อมขายนะครับใครอยากเป็นเจ้าของนะครับด่วนใจร้อนโทรนะครับ ใจร้อนโทรบอกเลยใจร้อนโทรโทรมาหาเควินเลยนะครับ เบอร์ขึ้นอยู่นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเบอร์ขึ้นตลอดเวลาเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอยู่นะ
โอเค record ครับ
โอเค โอเค มาต่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูดีกว่านะครับรถคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับ part คาร์บอนนะครับที่แต่งเป็นตัวเหมือนตัว Evora S นะครับ สเกิร์ตข้างคาร์บอนนะครับล้อ บี ซี ล้อ บี ซี Porsche ตรงนี้นะฮะเป็นล้อ Porsche น้ำหนักเบานะครับผมพร้อมด้วยเบรกสีแดงนะครับรถแบบนี้โคตรสวย โคตรสวยโคตรชอบ สภาพดีมากนะครับ มีไฟท้ายแต่งด้วยนะครับคันนี้แล้วก็ท่อแต่งด้วย ท่อเป็นของลาลินี่นะความจริงยังไม่ได้เช็คเลยเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับแล้วก็นี่ครับไฟท้ายเป็นตัวแต่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเปิดไฟท้ายให้ดู เอ๊ะเห็นไหมฮะ ไฟท้ายแบบว่าเป็นตัวแต่งเป็น แอล อี ดี แบบนี้แล้วนะฮะ ดูสวยงามมากนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยโลโก้ตัดสีดำนะครับ รถสภาพแบบสวยสุดๆ คันนี้บอกเลยโคตรสวย นี่ครับมาดูข้างหลังกัน ตัวเครื่องนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ มาดูได้เลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้สมบูรณ์จริง ๆ นะครับผมกับ Lotus Evora คันนี้นะครับ เป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับติดต่อ Kevin BKK เดี๋ยวนี้เลยครับผมไปต่อครับ เฮ้ย ลืมปิดไฟ <laughs> ไม่ต้องตัดเอาอย่างเงี้ยฮ่าๆ โอเคเรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ คันที่สองนะครับ Honda Fit อาร์ เอส Japan คันนี้ไม่ขายครับผม <laughs> มาตรงนี้เลยนะครับ โอเค เริ่มต้นด้วยคันแรกนะครับ Mercedes-Benz เอส แอล เอส เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนรู้อยู่แล้วครับ รถเกาวิงแบบนี้นะฮะ คือเอาจริงในประเทศไทยอ่ะคือน้อยคันมากนะสำหรับเควินคันนี้นะครับ รถจริงสี Mystic White นะฮะ รถสีขาวเบาะแดงนะฮะ ออกป้ายแดงประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านบาทนะครับ ณ วันนี้นะครับ รถไม่มีแล้ว discontinue ไปแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ ราคาจัดโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท พร้อมเพื่อนๆเป็นเจ้าของได้ทันทีนะครับ กดแชร์ให้หน่อยครับ แชร์ให้ถึงเจ้าของตัวจริงนะครับ เพื่อนๆแบบช่วยกันแชร์ทีครับ ผมอยากให้รถคันนี้อยู่กับมือเจ้าของที่ได้รักรถจริง ๆ นะครับ โอเค คันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก ต่อเลย Fiat Abarth หกเก้าห้า Tributo to Ferrari นะครับ คนที่ชอบ Ferrari อยู่แล้วนะครับ หรือว่าคนที่อยากมีรถ Ferrari ที่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็มี Fiat ไปจอดนะครับ หรือว่าแม้แต่ไม่มีเฟอร์นะครับซื้อคันนี้ไปขับสวยๆ ก็หล่อแล้ว เอาจริงนะรถคันนี้คือขับไปไหนก็มีแต่คนมอง คือเด่นเด่นไม่เด่นไม่ต่างกับ supercar เพราะรถแบบรถมันน่ารักอ่ะ ทรงรถมันแบบว่าแปลกตานะครับ ขับไปไหนมีคนมองหันควับหันควับอย่างเดียวเลยนะฮะ ตัวนี้เลยโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทเท่านั้นเองครับเป็นเจ้าของกันได้นะครับ วิ่งแค่ หมื่นห้าพัน โลเองคันนี้นะครับ Lotus Elise ครับผม Lotus Elise เอส สอง สีดำแบบนี้นะครับ สภาพพร้อมๆใช้นะครับ ตัวนี้เป็นรถ Lotus Elise เครื่อง หนึ่ง แซด นะครับ แล้วก็จะเป็นเกียร์ ห้า สปีดนั่นเองครับ ดูแลถูกมาก คือเอาจริงแบบว่าดูแลถูกมากนะครับ แล้วก็ได้รูปทรงที่เป็นแบบรูปทรงแบบว่า Exotic Car แบบเนี้ยคือเป็นรถน้ำหนักเบา ขับสนุกดูแลถูกนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ราคาแบบลงมาเยอะแล้ว เมื่อก่อนนะครับ ออกห้างก็เกือบประมาณ สี่ ล้านบาทนะครับ กับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท คุณเป็นเจ้าของได้แล้วล้านกว่าบาทคุณขับรถแบบนี้คือดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา ขับสนุก ซ่อมถูก ราคาไม่ตก ทุกอย่างครบเครื่องอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็บอกเลยนะชีวิตหนึ่งเกิดมาคุณจะลองขับโลตัสสักครั้งหนึ่งก็คุณจะไม่ลืมเลยว่าช่วงล่างของรถที่แม่งสุดยอดอะเป็นยังไงนะครับ โอเค ต่อ Chevy ซี สิบ นะครับ คันนี้รถคลาสสิกนะครับผม รถคลาสสิก ต้องมาดูเอง คันนี้ให้มาดูสภาพเองดีกว่านะครับ บอกราคาแล้วกัน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวไว้มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ มาดูเองนะฮะ คันนี้นะครับ Mini Cooper นะครับ เป็น Mini วัน เจ ซี ดับเบิลยู นะฮะ คือเป็นชุดแต่ง เจ ซี ดับเบิลยู รอบคันเลยนะฮะ เครื่อง พันหกร้อย นะฮะ ใช้งานได้ง่ายๆ เอ็น เอ ประหยัดน้ำมัน ดูแลง่ายนะตัวนี้นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ รถวิ่งมาแค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ไมล์แท้ รถศูนย์ Millennium Auto นะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ของแต่ง เจ ซี ดับเบิลยู คือครบเครื่อง ไฟกระต่ายครบ ฝาหน้าเป็น hood ตรงนี้เป็นคาร์บอนนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว ล้อ Cooper S นะครับ เบรกแดงครบหมดเลยนะครับ พร้อมด้วยกระจกมองข้างเป็น Kevlar ทั้งใบเลย เป็น Kevlar แท้ไม่ใช่งาน wrap นะฮะ โอเค แล้วก็ตัวแผ่นปิดฝาท้ายก็จะเป็น Kevlar เหมือนกันตรงนี้นะครับ รถแบบสวยอ่ะ รถขาวตัดดำขับแล้วแบบวัยรุ่นมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Kevlar เช่นเดียวกัน สวยงามมาก พร้อมไหมครับพร้อมให้ท่านเป็นเจ้าของได้นะครับผม พร้อมให้ท่านเป็นเจ้าของได้นะครับ ดูคันนี้ดีกว่า คันนี้ตอนนี้แบบ favorite สุดๆ favorite สุดๆนะฮะ Nissan Fairlady สามเจ็ดศูนย์ Z คันนี้นะครับ คือบอกเลย รถ Nissan Fairlady สามเจ็ดศูนย์ Z ตัวเดิมก็โคตรแรงอยู่แล้วนะฮะ สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า เครื่อง สามพันเจ็ดร้อย เครื่อง วี คิว สามสิบเจ็ด นะฮะ ตัวนี้นะครับ ใส่ supercharge ของ Stillen ยู เอส เอ ซึ่งเป็นชุด kit ที่ตรงรุ่นเลยคือซื้อปุ๊บ วางปุ๊บ จบเลยนะฮะ ชุด kit ตัวนี้ หมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ แปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทแล้ว ไม่รวมติดตั้งไม่รวมจูนนะครับ คันนี้เอาง่ายๆของแต่งแม่งหลักล้านเลยนะครับ ดูล้อนะฮะ ล้อ ซี ยี่สิบแปด แท้นะฮะ น็อตล้อเรนะครับ เป็นน็อตล้อเรเป็นสีไทเทเนียมนะครับผม เบรก Endless นะครับ ยางมิชลิน Pilot Sport เบิกใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ชุดแต่ง a m u s รอบคันหางหลัง a m u s ท่อไทเทเนียม a m u s ทั้งเส้นนะฮะ ฝาหน้า Kevlar นะครับผม ภายในเป็น Alcantara ทั้งหมดแล้วนะครับ สภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้นะฮะ คือเอาง่ายๆรถออกห้างเดิมๆนะ สี่ล้านประมาณเกือบ ห้า ล้านแล้วอ่ะ สี่ล้านแปด สี่ล้านเก้าแล้วอะสมัยที่เขาเปิดตัวออกห้างกันมาสมัยปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ที่รุ่นนี้ออกมากันนะฮะ ณ วันนี้นะครับ แต่งไปอีกล้านหนึ่งลดราคา สี่ ล้านกว่า เกือบ ห้า ล้านแต่งอีกล้านหนึ่งนะฮะ วันนี้ สี่ ล้านก็ไม่ขาย สาม ล้านก็ไม่ขายนะฮะสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเอาไปหมดนี่เลย จบ อันนี้เรียบร้อยนะครับผม โอเค คันนี้ต่อ Lamborghini นะครับ กระทิงดุนะครับ ไม่ต้องพูดมากเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษ เป็นตัว Lightweight หรือว่าเป็นตัว Performante นั่นเองนะครับ รหัส body ตัวนี้นะครับ ชื่อยาวนิดนึงนะครับ Lamborghini Gallardo Performante ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ Spider นะฮะเอาไว้ง่ายเป็นตัว Lightweight ที่เป็นตัวน้ำหนักเบาแล้วก็เปิดประทุนได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ น้ำหนักเบากว่ารถเดิมๆที่เป็น ห้าหกศูนย์ ลงไปถึง เจ็ดสิบกว่าโลนะครับผม โอเค เบรกเซรามิกนะฮะ กระจกข้างคาร์บอน แผงประตูข้างในคาร์บอนเบาะ bucket seat นะครับ เกียร์ออโต้ขับโคตรสบายนะครับ แรงด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนได้ล้อฟอสขอบ ยี่สิบ มาด้วยสำหรับคันนี้พร้อมด้วยท่อ สวัสดีครับ <laughs> พร้อมด้วยท่อของ Marini นะฮะ ตรงนี้เลย ลองเข้ามาดูกล้องมาส่องได้ใกล้ๆเห็นเลยนะครับ ท่อ Larini อย่างเดียวก็สี่แสนกว่าบาทแล้วตัวนี้นะฮะ เต็มๆเสียงหล่อๆลั่นๆเลยนะฮะ พร้อมใช้พร้อมใช้ เป็นเจ้าของกันได้นะครับกับคันนี้นะครับ Lamborghini นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะ สมัยออกห้างเนี่ยยี่สิบหกล้านห้าเดี๋ยวนี้นะครับไม่ต้องถึงแล้วนะครับ ลดไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และราคาแข็งมาก คือ Lambo รุ่นนี้ราคาแม่งแข็งมากนะครับ ลองมาดูได้เลยนะครับ แล้วก็คุณซื้อไปนะครับ คุณไม่ได้ขาดทุนเยอะนะครับ คิดดูคนซื้อเบนซ์หรือซื้อซีรีส์เจ็ดนะ ใช้งานไป หกเจ็ด ล้านนะ เวลาขายเหลือล้านเดียวนะฮะคันนี้นะฮะจัดโปรโมชั่นอยู่แค่ สิบสองล้านสามแสนบาท มาเป็นเจ้าของเลยเลยนะครับ คุณไม่มีทางขาดทุนแบบนั้นแน่นอนนะครับ รถหายากด้วยเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัว limited นะครับ Lightweight ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับรถทุกคันที่เรามีจัดโปรโมชั่นทั้งหมดนะและก็อย่าลืมนะครับรถมือหนึ่งเดี๋ยวรูปขึ้นมานะครับ Toyota Alphard Vellfire นะครับพร้อมส่งให้คุณเช่นเดียวกันนะครับมีให้เลยนะครับสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะทั้งหมดนี้นะครับใจร้อนโทรใจร้อนโทรอยากได้โทรอยากให้ที่บ้านได้โทรอยากให้พี่น้องขับโทรแชร์ให้ถึงคนใช้จริงนะครับบอกเลยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับการแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงคลิปนี้ทั้งในช่อง YouTube Channel แล้วก็ทางช่องทาง Facebook Page ของเราเลยนะครับ Kevin BKK นะครับอย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับก่อนจากกันนะครับกด subscribe สั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับอัปเดตสต็อกเดือนกรกฎาคมเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ